สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาฟินนะครับทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม
สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาสุฟูสุคนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวฟินก็กลับมาทำงานแล้วนะพี่น้องเนาะ หลังจากเลิกงานนะครับบ่าวฟินก็ เอานกออกมาหัดครับผม นกอยู่กุมภาวานะพี่น้องเป็นนกไม้นะครับ หัดไปพูนนะครับ มื้อนี้พอดีมีโอกาสนะครับ ต่อใกล้ๆทางนะพี่น้อง <laughs> เสียงรถกระดังนะครับ ต่อหากินใกล้ๆทางนี่แหละครับเวลาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาฟินก็ออกมาต่อ มื้อนี้กะ ออกมาได้มีโอกาสออกมานำค่ายใหญ่เพิ่นนะครับ อาจารย์ใหญ่เพิ่น อาจารย์อิทสวัสดีครับ ครับผม วันนี้อาจารย์อิทพามาที่ไหนครับ
หนองหินครับ
หนองหินเหมือนเดิมครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ขำนะครับ เมื่อกี้บาวฟินใส่อยู่นะครับพี่น้องใส่อยู่นี่นกมันบินมาเขาพุ่มเลยครับ บาวฟินกำลังใส่นกมันบินมาเห็นคนก่อนนะพี่น้องเนาะ บอกเป็นหยังขัน ต้นมันหวงอาจจะเขาคือเรานะครับเนาะ อาจารย์อิทเอาตัวไหนมาครับวันนี้
อันนี้เอาหมกซับครับกับนกใหม่
นกใหม่ตัวไหนครับ
อีแกบครับ
เจ้าแกบนะครับ เจ้าแกบกับเจ้ามกซับมาอาจารย์อิทนะครับ บาฟินก็เอาเจ้าร้อยนะครับ เจ้าร้อยนี่ก็ซื้อกับอาจารย์อีทนี่แหละครับเป็นนกใหม่ <laughs> นกใหม่นะครับ เป็นตัวใดบาฟินก็เลย ไปซื้อเอากุ๊กขามตัวนี้ก็เหมาะนะพี่น้อง แต่มันไก่หมองอยู่นะพี่น้อง มดป่ะพี่ มดหลายเลยครับ นี่แหละพี่น้องอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะที่เขามาใส่กะ ที่ระว่างเลยช่วงนี้ก็คือ มดนะครับ แม่นอยู่ว่าเขาใส่น้ำหนามเนาะพี่น้องเนาะเขาใส่น้ำหนามนกมันมากก็จริงอยู่นะครับแต่เขาสิได้ระวังก็คือมดนะพี่น้องมดสมนี่แหละครับ กัดแท้ๆครับ ต่อมานี่ถึงมด ถึงโตนกเขาโหลดครับมดนี่นี่ครับ นี่ว่าพี่นี่แหละครับมดสมซุ่มนี่แหละ กัดนะครับ กัดจองหัวหาหางเลยนะครับ นกมันสีลงกินน้ำนี่แหละพี่น้อง มันก็มาเลาะคางนี่แหละครับกับ พ่อมีขันอยู่ครับ แต่ว่าก็สีได้โตบ่ได้โตนี่บ่หูนะพี่น้องเนาะ กะ ซ่อมเบิ้งนะครับ ครับพี่ก็ใส่ไว้อุ้ม ฝากนี่นะครับ รอรุ่นว่าสิขันให้บ่เท่านั้นนะพี่น้องขันให้ก็ดีใจแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวว่าพี่ทายเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับต้นขามนี่เหมาะอีหลีแล้วครับนี่มาขันใส่เลย นกกุกหนึ่งนะครับเสียงกลางลง แต่ว่าอาจารย์ยิดว่ามีหมดนะครับเพิ่นเคยมาใส่แล้ว ครับ ง่อยขันเนี่ย เนาะ ไปใกล้คนนะครับ ก็บ่ไกลปานใด นี่นะครับ พากันนั่ง นกมันอยู่ใกล้ทางเนาะพี่น้องเนาะ ถนนนี่ครับ นี่นะครับ รถเขาเจ้าก็เที่ยวแล่นกายนี่นะครับ นี่นะครับ บ่ค่อยได้ยินเสียงนกดอกพี่น้อง พอแว่วๆ นี่แหละครับ รถมันหลายนะพี่น้องเนาะ ว่าถนนเส้นนี้เพิ่นลัดออกไป ถนนมิตรภาพนะครับ ออกไปนี่ก็รางรถไฟแล้วพี่น้อง นะครับ เอา ยังครับ นกเหนียวๆ นี่ล่ะ เฮาจั่งมาฝึกนกดีนะพี่น้องเนาะ นะครับ ให้นกเฮาพอได้เฮียกได้คู่ไปแต่ละครับ แม่นบ่ได้คู่ก็ขันโยนใส่กัน ได้เฮียกใส่กันก็เอาครับ โอ้ ซุมหนึ่งอยู่ปลายไผ่ครับ นะ แต่ได้ออกมาครับพี่น้องครับ ได้ออกครับ มีความสุขแล้วครับผม <laughs> ได้มักนกนำกันนะครับเนาะ นะครับพี่น้องครับ นกป่ามาจับอยู่นี่นะครับ แต่ว่าขันโยนพี่น้อง นี่ นกต่อเฮียกใส่ตะก้อตะก้อยนะครับ นี่ เซ้ยนะครับ ขันโยนเซ้ยตุย นี่ครับ เริ่มกินยากแล้วครับ เริ่มต่อยากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาครับ ฮอดยามมันล่ะ นี่ก็ดอกม่วงนะครับ ดอกม่วงออกแล้วก็จักหน่อยฝนฮ่ำนี่ก็สิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ก็สิค่อยห่างออกแล้วครับ โอ้ หมา นี่ครับ บินมาแล้ว บินมาแล้ว จับปั๊บ สองโต นี่นะครับ คู่ใส่กันอยู่ คู่ใส่กันอยู่ แต่ว่าบ่เข้าหานกนะครับ นี่ครับ ต้นขามต้นนี้ ว่าปีนไว้ครับ เหมาะครับ แต่ว่ามีมดว่าซั่น อันนี้คู่ใส่กัน เอ้ย ตอนนี้งอกๆ อยู่เลยน้องคนนะครับ <laughs> โอ้ คูยาวด้วยนะพี่นกตัวนี้
มันตัวเมียตัวนั้น
มันคู่ใส่กันอยู่เลย
ตัวเมีย
นั่น หยาดตัวแม่กันมั้งครับ คู่ยาวดีครับนกตัว เออ บินมาแล้ว ตีกันเนี่ยบัดนี้ นั่นนั่น เอ้ย ตีกันครับ นั่น
มันใส่บ่ได้นะครับ ตัวนี้มันมีมดนะพี่น้อง คันใส่ก็สิเข้าคือเก่าแล้วครับ อันนี้ นั่น ตีกันครับ นะ ได้เบิ่งมวยคู่เอกพี่น้อง ปั๊บปั๊บนะครับ นะ นะครับ รอลุ้นครับว่าเพิ่นสิกายผาเข้าหานกต่อบ่เนาะพี่น้องเนาะ นกต่อก็เฮ็ดใส่อยู่ครับ แต่ว่านี่แหละครับ บ่เข้าครับ แต่ว่าตีกันอยู่ เนาะ รอลุ้นรอชมครับผม นะครับพี่น้อง นี่ก็อีกตัวหนึ่ง ตัวอันตรายคือกันนะครับ นี่ ไปแล้วครับ นี่แหละครับ นอกจากมดแดงนะครับ กับปูด กับเว้านะครับ ก็มีแหลวนะครับ ต้องระวังอีกคือเก่านะครับ หลาย ตอนนี้นกต่อเงียบไปเลยครับ นกป่ามาจับอยู่นี่นะพี่น้องนะ นี่นะครับ นี่อยู่ช่อง อันนี้ครับ จับอยู่ เอาฟินซูมไปเชียนกันวันนี้ครับ อยู่ช่อง ห้อยตากแดดอยู่นะครับ นี่เลยพี่น้อง แต่ว่าบ่เข้ามานะครับ นกต่อก็อยู่นี่แหละพี่น้อง บางนึงก็เงียบอยู่ครับ แต่ว่าแหลวมานะครับ มันก็เงียบไปพี่น้อง ครับ บ่ว่ากันครับ ก็เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพากันเอานกลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ 5 โมงกว่าแล้วครับ รอเบิ่งนี่แหละครับ ค้อนนอนเท่านั้นล่ะ คันบ่นั้นก็สิพากันกลับบ้าน มันบ่ไกลนะพี่น้องเนาะ นะครับ กลับบ้านพักนะครับ มื้อเฮ็ดงานก็ได้ออกส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง ออกมาหัดนกใหม่นะครับ ใส่ขนเซ้ย <laughs> นะครับ ก็สิเบิดฤดูกาลแล้วก็บ่ว่ากันนะครับ มันธรรมดา เฮาก็ใส่หัดนกใหม่ไป พอได้เฮาออกไปแล้วครับ ใจมักเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ครับพี่น้องครับ กะฮอดเวลาเอานกลงแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะเป็นเวลา 5 โมง 40 นะครับ ที่ตะเว็นก็ค่อยค่ำแล้วครับ พากันเอานกเมือแล้วพี่น้องนะครับ นกกะพอมีอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่สู้นกต่อนะพี่น้องเนาะ มันบ่อยากสู้นกต่อปานใดนะครับ ก็เบิดช่วงคึกช่วงห้าวมันเลยนะพี่น้อง ก็จอบมาเบิ่งอีกแล้วครับ ว่ามันสิขึ้นยามใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้มันขึ้นอีก เฮาก็จั่งไปมาใส่นะครับ แต่ว่าหม่องใดนกเหนียวๆ บ่าวฟินก็สิไปหัดนกล่ะครับ เอานกไปหัดใส่มันจั่ง
จังได๋ล่ะ มันก็บ่เข้ามาใกล้นกต่อเฮาปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นกต่อเฮานกใหม่นะครับ นกฝึกนกใหม่เฮานี่ มันก็สิบ่ค่อยย้านนะครับ หม่องใดมันเหนียวนะพี่น้อง นี่ พาพี่ใส่มุมนี้นะครับ นี่ครับ ว่ามันสินอนอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าก็เหนียวใช้ได้อยู่ครับ นกอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่าคันได้ไปกะพอใช้อยู่ครับ พอได้เลี้ยงนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันครับ หม่องนี้ก็ทีมงานใส่หนูเพิ่นก็มาใส่นะครับ หมาก็มา มาได้กินหนูมันก็มาพี่น้อง ทีมใส่หนูเพิ่นก็มาหาใส่อยู่ครับ เมื่อกี้เพิ่นก็ขี่รถมาเบิ่งอยู่ครับ มันใกล้ป่าอ้อยนำนะพี่น้องเนาะ เอาหากินหมานไผหมานมันครับ เอาก็นี่เด้ หวยหนึ่งนะพี่น้อง เอาหากินทั้งพี้กะหมานทั้งพี้แหละครับ บ่ได้บ่ว่านะพี่น้องเนาะ อู้ นกกดบินออกครับ แม่นบ่ล่ะ โอ้ ยังอยู่อยู่ครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง อย่าติงลูก อย่าติง เอา เดี๋ยวบ่าวฟินขอเอานกลงก่อนนะครับเด้อ ครับพี่น้องครับ เฮากะถึงเวลาเฮากะเมือนะครับเนาะ มื้อหน้าจั่งมาใส่ใหม่นะครับ เมื่อกี้มันนกกดเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่แม่นเฮาก็เข้าครับ บ่ทันได้เฮ็ดหยังนกต่อนะครับผม จานอิดหมานนะพี่ ให้หมานนะ ครับ จานอิดเฮากะบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ นะ มื้อนี้บ่ได้หยังเมือบ้านครับ นะครับ ได้แต่บรรยากาศนะครับ ทั้งพี้สิเป็นโคกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นโคกเป็นดอนนะครับ เป็นดอนล่ะไป เพราะว่าคันทั้งศรีบุญเรืองทั้งหนองบัวพุ้นเพิ่นสิเป็นภูนะครับ ทั้งพี้สิเป็นโคก ลงไปก็สิเป็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หนองหานนะครับ ทะเลบัวแดง มันก็หม่องใส่ก็จะอึดแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้อง เฮาก็ใส่กันนะครับ หาใส่ตามที่เฮามีอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะครับ มื้อนี้ก็สิพากันเมือแล้ว กะจานอิดมีอะไรฝากพี่น้องเราไหมครับ เป็นไงชวนกันมาต่อนก ที่นี่ลองดูไหมพี่ เป็นไง
เงียบครับ
เงียบกิ๊บ อาการนกมันบ่ห่าวนะครับเนาะ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งอื่นเป็นจังไดเนาะครับเนาะ แต่ว่าทั้งพี่จะเริ่มมิดไปแล้วเนาะพี่น้องมีขันอยู่กะพ่อให้เฮาได้หัดนกเนาะครับ นะมื้อนี้กะ
คิดแล้ว
<laughs> สิพากันเมื่อแล้วเนาะอาจารย์อิทเดี๋ยวเรากลับก่อนเนาะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนอาจารย์อิทสวัสดีครับ ครับผม ฝากพี่ฝากน้องเฮาที่เขามาเบิ่งนะครับเนาะเทิงใหม่เทิงเก่านะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องกดติดตามไว้นะครับ แล้วว่าพี่ก็สิหาคลิปหาอันสาระดีๆหาภาพช็อตเด็ดมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งล่ะครับ มื้อนี้กะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ